เพื่อสุขภาพที่ดีวันนี้มาชวนทุกคนทานผักปั่นกันจ้า สูตรของหนูวันนี้นะคะ ก็มีผักแคล3ใบนะคะ ผักแคลใบหยิกนะคะ แล้วก็ mix สลัดค่ะ ได้ mix สลัดออร์แกนิกมาจาก ห้างนะคะ แล้วก็มี มะนาว1ซีกนะคะ มะนาวเนี่ยปั่นทั้งเปลือกนะคะ ในคลิปวิดีโอมีอยู่แล้วนะคะ ประโยชน์ของเปลือกมะนาว ทุกคนไปหาดูได้เลยนะคะ เราเอามะนาวมาปั่นทั้งเปลือกเพื่อประโยชน์กันจ้ะ มีมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมเนี่ยโอ้โห ทางมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาวิจัยงานมะขามป้อมดังมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะว่ามีฤทธิ์ ยับยั้ง หรือป้องกันหรือฆ่าเชื้อนะคะ น้องมะได้เป็นอย่างดีนะคะ มีกล้วยน้ำว้า มีมะเขือเทศสีดานะคะ มะกล้วยน้ำว้าเนี่ยหนูใช้ลูกเล็กหนูก็เลยใช้2ลูกนะคะ แล้วก็วันนี้แซมด้วยดอกอัญชันมาด้วยนะคะ ผักปั่นวันนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำเสริมภูมิต้านทานในร่างกายให้แข็งแรงกันค่ะ กินผักปั่นแล้วเห็นผลได้ชัดนะคะ ร่างกายของหนูเนี่ย ดีขึ้นเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่เป็นหวัดง่ายนะคะ แล้วก็ การระบบขับถ่ายเนี่ยรู้สึกว่าจะดีขึ้นเพราะหนูเนี่ยจะเป็นคนท้องผูกค่ะ หนูต้องกินผัก ให้เยอะๆถึงจะถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ ยิ่งถ้ากินเนื้อเนี่ยหนูเป็นคนเลือดกรุ๊ป A กรุ๊ปเลือดก็สำคัญนะคะ ทุกคนเขาบอกว่ามีงานวิจัยว่ากินตามกรุ๊ปเลือดแล้วร่างกายจะดีขึ้นอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้าหนูกินเนื้อเมื่อไหร่เนี่ยหนูจะท้องผูกมากเลยเพราะหนูเป็นคนกรุ๊ป A นะคะเขาบอกว่าคนกรุ๊ป A เป็นคนแบบพวกทานผักอะค่ะทานผักเป็นหลักเป็นพวกมังสวิรัติอะค่ะวันนี้ได้มาแก้วใหญ่เลยนะคะ วันนี้หนูแอบเติมน้ำผึ้งไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าทานน้ำผึ้งบ้างน้ำผึ้งมีประโยชน์มากเลยนะคะ ทานก่อนนอนเนี่ยดีมากช่วยให้เราหลับสบายขึ้นนะคะ น้ำผึ้งทานทุกวันเนี่ยใครที่เป็นคนนอนหลับยากนะคะ แนะนำเลยหนูก็เหมือนกันเป็นคนนอนหลับยากนะคะ วันนี้ผักปั่นของหนูก็อร่อยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นสีเขียวแบบนี้ไม่ได้เหม็นเขียวไม่ได้เหม็นหืนอะไรนะคะ มันจะหอมเปลือกมะนาว หอมน้ำผึ้งป่าที่หนูผสมเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกหวานๆจากกล้วยน้ำว้าเราเอามาตัดความเลี่ยนความขมแบบขมแบบฝาดๆของมะขามป้อมนะคะทุกคน ได้ประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ confirm นะคะ แก้วนี้อร่อยถึงแม้คนจะเริ่มกินผักปั่นก็กินได้ค่ะ ไม่ต้องบีบจมูกกินอีกแล้วค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ ปั่นผักกินทุกวันกันนะจ๊ะทุกคนจ้าทางสุขภาพดีหน้าใสด้วยค่ะอึง่ายถ่ายคล่องค่ะทุกคน บ๊ายบาย